คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมเวลาเราน้ำตาลเนี่ยมันพุ่งสูงปี๊ดเนี่ย เราถึงเริ่มจากยาเม็ดเดียว แต่พอผ่านไปปีหนึ่งมันกลายเป็นสองเม็ด เผลอแป๊บเดียวต้องฉีดยาแล้ว คำถามคือถ้าเรามาถูกทางแล้วอ่ะ ทำไมยาถึงต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเพราะเรากำลังไล่ตามแก้ที่ปลายเหตุครับ เรากดตัวเลขให้นิ่ง แต่ร่างกายข้างในมันยังร้องไห้อยู่เลย ผมเชื่อเสมอครับว่าร่างกายมนุษย์ฉลาดที่สุดเลย ถ้าเราให้วัตถุดิบที่ถูกต้องนะ ร่างกายเขาจะซ่อมแซมตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องพึ่งสารเคมีเป็นกำมือ แต่พึ่งธรรมชาติที่เราห่างหายไปครับ นี่คือเหตุผลที่ผมทำ Veggie Balance ขึ้นมาครับ ผัก สิบห้า ชนิดจากแปลงเกษตรอินทรีย์ที่หล่มสัก ผมไม่ได้ใส่แค่ผักลงไปนะครับ แต่ผมใส่ความสมดุลที่ร่างกายคุณโหยหาครับ ช่วยให้ระบบต่างๆนะครับ ระบบอินซูลิน ระบบร่างกาย ระบบการทำงาน กลับมาทำงานอย่างที่มันควรจะเป็น แก้ไขกันที่ต้นตอจริงๆฮะ ไม่ใช่แค่กดตัวเลขไว้ชั่วคราว กินอาหารให้เป็นยาครับ ดีกว่ากินยาให้เป็นอาหารนะ ผมไม่อยากให้คุณเป็นแค่ผู้ป่วยที่ต้องรับยาไปตลอดชีวิตครับ แต่ผมอยากให้คุณเป็นคนสุขภาพที่ดีที่มีความสุขกับครอบครัวไปนานๆ ลองเริ่มวันละแก้วดูนะครับ ให้ธรรมชาติจากผืนดินไทย ดูแลสมดุลในร่างกายของคุณ แล้วคุณจะรู้ครับว่าการมีสุขภาพดีแบบยั่งยืน มันรู้สึกดีแค่ไหนครับ